นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่โครงไก่ไต้น้ำแซ่บๆนี่ครับเอา พร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมลุย
ลุย
นะครับมากินข้าวนำกันครับผม อีสายไฟหักอีกแล้ว
ครับ สายเพชฌฆาตครับ
นึกว่าแต่มีแต่จ่าโอม
นึกว่ามีแต่จ่าโอมนะครับกินข้าวนำกันเด้อครับผม กินง่ายๆครับผมมื้อนี้เฮ็ดโครงไก่ไต้น้ำครับ
เมนูเชฟพอด
เมนูเชฟพอดครับ
สำหรับคนเงินเดือนใกล้สิออกสิ้นเดือน
แม่นครับใกล้สิ้นเดือน
เอาไป
ยังคือกินซี่โครงครับ มากินซี่โครงครับ ปกติผมแบบเฮ็ดกินอยู่แล้วครับซี่โครง แต่ว่านี่แบ่งปันความรู้ครับ ได้ทั้งความแซ่บและความรู้นะครับ น้องๆก็เห็นเราไปทำตามนะ เข้าใจเปล่า
อดไปก็ไปทำ
อดไปก็ไปลองทำดู เมนูแปลกๆครับ ก่อนกินยัง เอาเข้ามา เอาตักเลย ครับ แบ่งกันกินครับ น้องๆ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ผู้ใดว่างก็มากิน เพื่อติดภารกิจก็
ทำ
เฮ็ดงานกันไปครับผม ตามสะดวก ผู้ใดว่างก็มาเข้าคลิปเข้ากล้อง สบายๆครับผม เป็นยังไง
สุดยอดครับ
มันขยับเข้าไป นั่งไกลแท้
เขยใหม่ นั่งไกลปาน
เขยใหม่บ่
ครับ เขยใหม่อยู่ 2
แม่สบายใจยัง
สบายใจแล้ว
ฮะ แม่เห็นลงคลิปเปล่า
ครับ
สบายใจแล้ว
รู้ว่าลูกชายได้กลับบ้านครับ
ดีใจแล้ว วันไหนเนี่ยกลับบ้านวันไหน
พรุ่งนี้
คืนนี้ครับ
พรุ่งนี้ ใบลาจะทำงานแล้ว
เวลา 15 วันทำงานแล้ว
นี่ครับ ตูดไก่ครับ แม่นบ่ล่ะ แม่นตูดบ่ แม่นแม่น มา เอามา แซ่บบ่จ่าโอม
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับ
เกินคาด เกินคาด
เกินคาดหมายความว่าไง
กับเมนูเชฟพอเดี๋ยวเกินคาด ครั้งแรกครับ กินโครงไก่ไต้น้ำสูตรจ่าศักดิ์ครับผม ครั้งแรกครับ สุดยอดครับ เกินคาดครับผม
บ่คิดว่าจะแซ่บปานนี้บ่
วิว่าสิแซ่บปะเนี่ย คำยังไง
อุ้ย เดี๋ยวไปไม่ถึงยืนเลย
เออ มันเหรอ เออ ขยับ
เอายัง ขยับมา ขยับมากัน เออ นะครับ สบายสบายครับผม อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆครับ
เห็นนะ
ออกตัวก่อนนะครับผม จ่าศักดิ์ไม่ใช่เชฟนะครับ บางเทื่อก็อาศัยที่เขาเอิ้นว่าไงล่ะ ความเจ้าของอยากกิน เฮ็ดกินแล้วก็ถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นนะครับ สูตรแต่ละคนอาจบ่คือกันครับ ปรับเปลี่ยนตามเจ้าของมัก ใส่ผักนั่นผักนี่แล้วแต่บ่มีสูตรตายตัวครับ การเฮ็ดกับข้าว มักเค็มมักหวาน บางคนเป็นโรคไตก็กินเค็มบ่ได้ บางคนบ่มักเค็มก็กินได้เบิดครับ กินเกลือ กินข้าวกับเกลือยังกินมาแล้วครับผม บ่ต้องไปกินหยังหลายนะครับ สบายสบายครับ กินให้แซ่บครับ นอนให้หลับ ใช่ไหม กินอิ่มนอนหลับ แซ่บหลายครับผม โอ้ อิ่มอิ่มอิ่ม เป็นไงเจ้าโอม ฮ้อนปะ
ครับ บ่เว้า บ่ปากบ่คำเลย แซ่บหลาย
โอเคครับผม ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
ครับ บ๊ายบายครับ